โอเค กลับมาอีกครั้ง หลังจากที่เราได้พัฒนา Zergling ไปในรูปแบบในการสร้างไวแล้ว เราก็ลุยต่อเลยครับ
The Protoss have launched a vessel from the dark side of Calder.
และดูจะยังไม่จบ
We are still able to sense its presence, but time is running short.
นะกับดาวดวงนี้ครับ ถ้าเราชนะด่านนี้ Roach เราจะได้ Evolution Mission ครับ เราจะสามารถพัฒนา Roach ได้ แล้วโบนัสก็คือ kerrigan จะเพิ่มมา1เลเวลอ่ะลองดู น่าสนใจ
One of your ships escaped.
มียานดวง หนึ่งมี
Then you need only await the dawn Larva.
ยานลำหนึ่งสามารถหนีออกไปได้
Your death will be swift.
I'm sorry.
For what? Slaughtering my people?
For what I must do to you.
นี่ครับ
Your friends on that ship can sense you. They know they left one behind.
คราวนี้ครับใส่พลังเข้าไปในตัว นี้ครับเพื่อที่เราจะสามารถล้วงข้อมูลออกมาได้
But they can't warp into your ship because I'm blocking them.
เพราะว่าเจ้าเนี่ยมันสามารถที่จะรับรู้ถึงเพื่อนได้
But if I drop the veil,
Do not warp me in, Templar!
เนี่ยแล้วก็ส่งเข้าไป เหมือนกับว่าปล่อย ปรสิตไปนั่นแหละพอ
You let the other Protoss take her?
รู้ว่าอยู่ไหนก็เสร็จ
she will be their death.
แล้วก็บอกว่าถ้าส่งไปหา Protoss เสร็จอะไอ้เจ้าตัวที่ส่งไปนั่นแหละ จะเป็นจุดจบของพวก Protoss ที่เหลือ แผนการของ kerrigan นี่ชักแบบยับยนครับ ใน kerrigan ยังเป็นร่างคนอยู่ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มาลุยอยากรู้เหมือนกันว่าส่งไปแล้วจะเป็นไง นี่ครับส่งกลับขึ้นมายานครับ
The Templar must be warned!
นี่บอกว่าต้องแบบรีบไปเตือน
Now.
แต่ไม่แล้วครับ kerrigan ครับนี่ครับ
Listen carefully.
ฟังให้ ดี
This ship contains many dangers.
ส่งไอตัวอ่อนออกมาแล้ว
Follow my commands and hide in the shadows.
ให้แอบอยู่ใน shadow ให้แอบ ครับ
You will consume and grow.
ต้องกินแล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆ
Infest this ship
และก็ฆ่าทุกสิ่งทุกอย่าง
and kill every last Protoss on board.
ในยานลำนี้ซะนี่คือคำสั่งของลาวา <laughs> ตัวนี้ทำไงอะ
Now go and spawn your brood.
เราจะไปตรงนั้นได้ยังไง ต้องเข้าไปในช่องนั้นค่อยๆไปก่อนอย่าให้พวกมันเห็นเด็ดขาดเลยนะ
This vessel is bloated with life. Easy to find biomass.
ไป ลาวา ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ รู้สึกว่าเราจะมาผิดทางอ๋อนี่ไงเจอแล้วแต่มันปิดอยู่อะ ต้องไปเปิดทางนู้นก่อนผมว่านะเราต้องเริ่มจากการไปทางนู้นก่อนไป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  ด่านนี้เอ้ยไปทางนี้นี่ด่านนี้คล้ายๆจะเป็นเกือบกึ่ง stealth mission นิดนึง ด้วยลาวาตัวเดียวให้หาจุดปลอดภัยอยู่เจอละ เจอแล้วครับ
A zealot. Use your parasitic invasion to hide within.
แอบเข้าไปในนี้ครับ อ๋อมันเราสามารถที่จะแบบสิงร่างได้
All right. He's gone.
พอมันไปเสร็จเราก็สามารถที่จะกิน
Consume your
ร่าง host ครับ
and move on.
โอ้ได้ biomass เพิ่มขึ้นด้วย โอเคโอเคโอเคไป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 อันนี้อะไรแอบอยู่ใน
A sentry.
เมืองหมอก
Hide in the steam vents until it passes.
โอเคแล้วถ้าเราแอบอยู่ตรงนี้ศัตรูจะไม่เห็น
Creep detected. Priority 1 established. All other priorities rescinded. Patrolling.
แอบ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  ไป <laughs> เหมือนยังกับเล่น Metal Gear เลยอะ ไปเร็วเดินไป ไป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  ลาวาเอ้ย แอบอีก
There's no way around those zealots. Invade the Ursadon and crush them.
โอ้มันบอกให้ เราคุมร่างเจ้านี่ครับและโจมตีพวกมันครับ <coughs> มา เก่ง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 
So the Protoss think they have a few infested animals. They have no idea what they're up against.
แป๊บนึงขอฆ่าเจ้านี้ก่อน โอเค
Time has come for you to grow into a broodmother.
เราก็ทำการกินเจ้านี่เลยครับได้75 biomass เราจะสามารถเติบโตกลายเป็นแบบ Broodmother ได้แล้วมันพูดนะ ไป แอบเข้ามาในช่อง มาอันนี้คือสถานที่ผมว่านะเป็นที่ปลอดภัยที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนาร่างได้ โอเค
Stop here. This area is safe from prying eyes.
เนี่ยให้อีโวเลยครับพัฒนาร่างซะเติบโตซะ
Evolve. Grow.
ได้ Broodmother ครับพัฒนาร่างแล้วครับ เยี่ยมตัวใหญ่เหมือนกันนะ เลือกได้ว่าอ๋อทำการสร้าง unit ครับ
You are Niadra.
เยี่ยม Zergling
This is your purpose. Spawn a brood
น่าจะได้อีกตัวหนึ่งนะ
and destroy the Protoss. Kill them all.
จ้า
I live to serve. We kill these creatures! I can consume their biomass and use it to grow our brood.
ไม่เป็นไรถ้า Zergling ตายเราเรียกใหม่ได้เรื่อยๆครับ และเป็น Zergling ที่ เป็นแบบว่าที่เราพัฒนามานะ
Yes, my queen.
ก็คือว่าสามารถที่จะเรียกสร้างออกมาได้ไวแล้วก็ออกมาถึง
We yearn for the kill.
น่าจะ 3 ตัวไหมหรือว่าตัวเดียวไม่รู้นะ
I hear.
ว้า
Without tear down their defenses.
Nothing stops the swarm.
คือแบบถ้าเราได้ unit อย่างนี้มานี่ก็โกงเหมือนกันนะคือแบบไม่มีทางแพ้เลยครับ เพราะว่าสามารถที่จะเรียก Zergling ได้ตลอดเวลาแล้วแบบเรียกแบบแคปทันทีอะ ปล่อยได้เรื่อยๆสมกับเป็น Broodmother จริงๆเลย เจ๋งกว่า Queen ของเราอีก
Our time has come. This I am the Emperor.
Hydra must survive ครับ โอเค
Vent is our
นั่นอะไร
forward. Go.
ไปต่อ
I have grown too large to enter these vents, but
แต่เราบอกว่าตัวมันอะตัวใหญ่ไปแต่ Zergling อะสามารถไปได้ Broodmaster ตัวใหญ่เกินไป
That structure powers the shield. Our time.
โอเคจัดการ นี้น่าจะเป็นตัวแบบเปิดประตูให้กับเรา
Shield no longer blocks my path. Let us move forward.
ใช่
A strong energy emanates from this part of the ship.
ปุ๊บ
What is its purpose?
<laughs> ด่านนี้แบบยังง่ายมากเลยสนุกดี คือผมชอบด่านที่ มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่อ่ะมันก็ออกแบบให้เราชนะง่ายๆโอ้ตรงนี้มีนี่อยู่
You found their warp drive. Destroy it and this vessel will never reach Shakuras.
มันบอกว่า ให้หา ไอ้ตรงนั้นแล้วทำลายแปลว่าผมต้องใช้ Zergling แน่เลย มันมาละ โหไว้ได้ทีละตัวอย่างนี้นี่เสียเวลา ต้องให้ได้ช่วย ไป Zergling ตีพวกนี้มันก็ไม่ได้อะไรเนาะ เอาละ พึบพอทำลายนี้เสร็จแล้ว Warp Drive โลแตกแล้วทีนี้ก็บุกครับ
How may I serve?
ตีได้คนเดียวไม่สิ Zergling ก็น่าจะอ้อมตีได้เหมือนกันนะ ถ้าเขาอ้อมตีไม่ได้ พังหมด Zerg เหลืออยู่อีก113ตัวครับ unit ของเอ้ย Protoss ครับผู้ผิด unit ของ Protoss เหลืออีก 113ตัวเราต้องจัดการให้หมด
A warp drive breach has occurred. Evacuate immediately.
ถ้าเรากระโดดอาจจะโอเคก็ได้แต่เราดันเอาตัวอย่างนี้ หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว เฮ้ย เฮ้ยกินอย่างนี้ได้ด้วยเราเพิ่งรู้ เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้ แล้วเมื่อกี้มันมีให้กินเต็มเลยอะแล้วเราไม่ได้กินเลยอะสักกระตัว แล้วทำไมเราไม่ทำวะ รู้สึก fail เลยอะรู้สึก fail เลยอะทำไมเราไม่กินตรงนั้นแบบเยอะๆเลย แย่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  ผมเป็นคนที่แบบไม่ดูเลย <laughs> ไม่เช็คเลยครับ แย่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  ว่าความสามารถในการกินก็ยังอยู่เราก็สามารถที่จะกินได้ตั้งแต่ตอนแรกเลย
Wait,
เพียบเลยอะ
there is a disturbance in the chamber ahead.
ไม่เป็นไรหรอกผมว่าน่าจะยังมีอีก
Emergency. Power failure detected.
ถือว่าต่อให้แล้วกัน
Awakening Protoss warriors from stasis.
As you, our time has come. I hear. I am
กินให้หมด
How may I serve? I hear. Yes, my queen.
เยี่ยม เยี่ยม
Without question.
เยี่ยมกิน กิน
We yearn for the kill. How may I serve?
ตอนนี้มี70
Guide my brood. Our time has come.
Exterminate the specimens.
เสียดายเสียดาย
Do not allow the Zerg to consume them.
Kill their warriors! I must have that biomass.
ไม่เป็นไรหรอกเราใช้ Zergling นี่ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันเนาะ แต่ตอนนี้แบบ unit มันเยอะจังเลยอะ แต่แบบยังไม่เกิด ยังไงก็ไม่แพ้แหละ แต่อย่าประมาทดีกว่า
I hear. How may I serve? This vessel will
นี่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 เก็บรัวครับเก็บรัว
As you desire. Call the swarm. The hunt continues. We yearn for the kill.
โอเค หุ้ยมันมี High Templar ด้วย ลาย ลาย
I hear. I am our time has how may I serve?
โอเค ขาดอีกแค่หนึ่งอันครับผมก็จะสามารถที่จะพัฒนาร่างของ นี่ได้ แล้ว
It's time to evolve and expand your control over your brood, Niadra.
พัฒนาร่างครับ อ๋อให้สร้างหลายๆตัวเพิ่มขึ้นเถอะ โรชก็น่าสนนะแต่ Zergling ก็น่าสน โอ้โหถ้ารู้อย่างนี้นะแบบเรามี unit เยอะไปนานแล้วอะ แต่ถ้าจะเน้นผมก็คงจะเน้น Zergling เหมือนเดิมแหละครับ เพราะว่า Roach เนี่ยไม่ต้องเยอะก็ได้เยอะแล้วเดี๋ยว ไม่มีตัวแทง นี่เสียดายตอนแรกๆมากเลยอะโอ้ยิ่งคิดยิ่งเสียดาย อย่าไปนึกถึงเลย เสียดาย <laughs>
Our time.
เรียบร้อยขาด Protoss อีก74ตัวครับ ตัวนี้หมดแล้วเนาะเดี๋ยววนกลับไปทางไหน
How may I serve?
ทางไหนเนี่ย เนี่ยใช่ปะ
I am Niadra.
ตัวนี้เราก็จัดการหมดแล้ว ดูว่าให้ไปทางนี้สวยแล้วถ้าใช่นี่แบบผมแบบ
Our time has come.
เซ็งเลยเนี่ยนี่คือเดินเล่นเลยเนี่ย
Without question.
แต่เดินเล่นนี่ก็ดีเหมือนกันเพราะ
Guide my brood.
ผมจะกลับมาฆ่าเจ้าพวกนี้
For the swarm.
เสียเวลานิดนึงแต่ น่า จะ
Yes, my queen.
ห้องเนี้ยเยอะ
Will burn.
ห้องเนี้ยเยอะอยากได้
We obey.
โทษนะทุกคนขอกลับมา
We yearn for the kill.
ตัวใหญ่ขึ้นด้วยสวย
Yes, my queen. The hunt continues. Yes, my queen.
กินแล้วยิ่งโตก็โต ขึ้นครับ
As you desire.
โตขึ้น
Without question, we obey. This vessel will burn.
โอเคเรากลับมากินได้แล้ว
For the swarm.
เราไม่ต้องรู้สึกเสียดายแล้ว
You must evolve.
กินครบแล้ว
Grow stronger.
พัฒนาร่างไปอีกร่างนึง
The final battle approaches.
โอเคผมไม่รู้สึกเสียดายแล้วเพราะเรากลับมาทำเรียบร้อยตัวอย่างใหญ่
We yearn for the kill.
คราวนี้มี skill มุดครับ
This vessel will burn.
แล้วก็สามารถสร้างได้สูงถึง35 unit
Yes, my queen. I hear.
ก็ให้ดาลิตมา
Unacceptable command.
เดี๋ยวให้ดาลิตจะตามมาครับ
The hunt continues.
ได้ผมว่าทางที่ถูกต้องคือ
Without question.
ทางนี้
As you desire.
ใช่ปะหรือว่ามั่วซั่ว หรือว่าเราจะมั่ว ซั่ว
Guide my brood. This vessel will...
เนี่ยใช่
We yearn for the kill. How may I serve?
เฮ้ย
Do not let them kill the Ursadon.
บอกว่าอย่าให้มันฆ่าได้
Guide my brood. Our time has come.
ปึ๊บ infest นี่ได้ Kerrigan level ครับ ถ้าเมื่อกี้ผมปล่อยให้มันฆ่าได้แล้วก็เสร็จ
We have Protoss to destroy. Time has come.
เราไม่จำเป็นที่จะต้องให้ตัวเราเนี่ยไปเก็บ
Swarm. This vessel will burn.
อันนี้คือ Objective แอบนะคือเป็น
We obey.
Objective เสริมแต่ก็
We yearn for the kill.
ผ่านทางเราอยู่
The Protoss are fortifying the bridge.
แล้วไม่มีปัญหา
Prepare your forces.
We yearn for the kill.
เราได้ทั้งตัวโหดได้ทั้งตัว นั่นตัวนี่เต็มไปหมดเลย
I am Niadra.
โอ้นี่คือกองสุดท้ายแล้ว
How may I serve?
ผมว่าผมสร้าง unit แบบไม่ค่อยนี้เท่าไหร่เลย
The ship has taken us as far as it can. Prepare the escape pods.
อ๋อรีบ ทำลายมันครับ
Destroy the pods before they launch.
นี่อะไรเนี่ย
The Protoss must not reach Shakuras.
consume host ได้จัดให้
Strike now! We must buy our brothers time.
ต้องรีบทำลายครับ
They prepare more escape pods! Destroy them!
I fear no enemy, for the
เพราะว่ามันกำลังจะเตรียมยานหนี
strength.
Guide my blade. How may I serve? We yearn
ทำลายเร็วเข้า ไม่ไปทางนู้นดีกว่า เพราะว่ามันอยู่บนพื้น
Without question.
We will not go quietly into the void.
ไม่เชื่อ มันกระโดดได้ มันแปลกดิ
Guide my blade. We yearn for the
ไม่เชื่อ คิดถูกประมาณหนึ่งนะที่แบบว่าคิดที่จะเพิ่มเล้งของเจ้า ไฮดาริดเพราะว่าไฮดาริดก็จะสามารถที่จะยิงจากข้างหลังได้ง่ายขึ้น
Never be defeated. We give our lives for the cause.
โอเคตีให้หมด ตั้งเยอะนะเนี่ย ที่มันยากเพราะว่าเจ้าเนี่ยเกราะมันเยอะ เกราะมันเยอะแต่พลังชีวิตมันต่ำมาก ถ้าเนี่ยเกราะของมันสูงถึง350แต่พลังชีวิตมันแค่10ซึ่ง Protoss เก่งด้านเกราะนี่แหละ เกราะของ Protoss สามารถที่จะ regen ได้เรื่อยๆ แต่ของฝ่าย zerg จะสามารถรีพลังชีวิตได้เรื่อยๆ ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน แต่ฝ่ายคนก็จะมีความสามารถในการฮิลที่เร็ว แต่ไม่สามารถฮิลตัวเองได้แบบง่ายๆ หมดแล้วฆ่า Protoss หมดแล้วครับในยานนี้ครับ ด้วยการปล่อย Larva มาแค่ตัวเดียว
You hear me?
ไมควีนได้ยินฉันไหม รู้สึกว่าการติดต่อ ตัดขาดแล้วครับ มันก็เลยนี่ก็เลยอยู่คนเดียว
The Queen of Blades has given us one purpose.
และนี่ก็บอกว่า Queen of Blade ให้งานมาให้ทำลายฝ่าย Protoss ให้หมด เราก็จะเตรียมตัว ที่จะรับใช้เขาอีกรอบหนึ่ง คือเจ้าเนี่ยก็เหมือนกับว่าถูกปล่อยไปแล้ว อาจจะเป็นไปได้ว่าแบบการนี่มันต่างกัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการถูกตัดออกไปอ่ะ ไม่ <laughs> รู้จะอธิบายยังไง โอเค เราได้ achievement 2 อันครับ แล้วก็ได้เต็มเลย ได้ portrait ด้วย ได้ผ่านด่านนี้ โอ้โหที่ต้อง collect 450 อ่ะโธ่พลาดอันเนี้ยนี่แหละ แล้วก็อย่าให้มันรอดไปได้เลยไม่ทันตัวเดียว อ๋อ อย่าให้ถึง 20 วิ ก็ทำได้หมดนะ ได้เลเวล แล้วก็ได้ เดี๋ยวได้การอัพโหลดด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันในด่านพิเศษ ด่าน Evolve Roach กันดูนะ โอเค